เสียงปรบมือเลยครับ อีกท่านหนึ่งด้านขวามือผมนะครับก็เป็นบริษัท Organizer ชื่อป้องกันพัฒนาป่าไม้กบินทร์บุรีท่านอดิศรอุปปาน รวมทั้ง แขกผู้มีเกียรติไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอย่างนี้นะครับครับท่าน ครับ1 2 3ครับนะครับเพราะว่าท่านมีหน้าที่ในการผลิตสมุนไพรวันนี้เข้ามาที่เมืองเก่าก็มาเห็นต้นไม้สาของทั้ง2-3บริษัทนี้ก็เลยมองเห็นว่าเราน่าจะมีโอกาสทำการปลูกป่าการขออนุญาตมอบไมค์ส่งต่อให้กับทางทีมงานที่จะเป็นผู้อธิบายขั้นตอนแล้วก็ได้เข้าพื้นที่จริงนะครับว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี
รวมไปถึงงานประจำปีวัดใหญ่นะครับพิโลกนะฮะแล้วก็งานประจำปีครับประจำปีของจังหวัดเชียงรายรวมไปถึงงานกวางเม้งทางอำเภอแม่สายและก็ท่าขี้เหล็กนะครับที่ตระเวนไปทั่วประเทศไทยนะครับนี่คือผลงานที่ผ่านมาในนามของนายมีเดียออร์แกไนซ์นะครับทีนี้วกเข้ามาเรื่องนี้นิดหนึ่งนะครับเรื่องของพระให้ความเมตตาทางงานเรามาขนาดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ด้วยความที่ได้พูดกันตั้งแต่ต้นนะครับแต่ท้องที่ในประเทศไทยที่เราเดินทางไปเราก็ทำแบบนี้ตลอดนะครับก็เลยได้นำเรียนท่านนายสอนว่ามีแนวโน้มว่า เราจะเอารายได้ส่วนหนึ่งไป ให้กับ นะครับให้คงอยู่ถาวรในอนาคตปีนี้อาจจะได้ เท่านี้แล้วก็ยังวางไว้อยู่ที่เดือนมีนาคมอยู่นะครับเมษายนอะไรประมาณนี้เราก็อยู่บริเวณอยู่แถวกบินทร์บุรีอาจจะไม่เข้าใจ เราอยากได้อะไร festival เนี่ยคือมันเป็นการถ้าถามว่าปลอดภัยไหมนะครับวันนั้นผมก็ได้นำเรียนท่านปลัดเราไปนะครับว่า งาน Big Mountain นะครับผมไม่อยากพูดตัวเลขนะฮะว่ามากขนาดไหนทั่วประเทศครับ ผมถามผู้นำหมู่บ้านว่า ถ้ามีสื่อแบบนี้ไม่ได้มาตัวเปล่า เขามีโซเชียลมาติดมือมา 3,000 ก็มี 3,000 สื่อ แล้ววันนั้นคอนเสิร์ต หลายผู้หลายคนที่มาเที่ยวเนี่ยคน 2-3 พัน 4,000 5,000 หรือ 8,000 ก็ตามที เขามีโซเชียลทุกคนไปถ่ายหนองรีมั่งนะครับขอท่านนายกเข้าไปนี่ว่า ท่านนายกครับมันมีอะไรกิจกรรมที่เกิดขึ้นตรงตัวนี้ไหมอาหารชาวบ้านเนี่ยที่เขาต้องการอยากจะมาขายเนี่ยผมต้องการเป็น เกี่ยวกับที่เป็นพื้นเมืองข้าวโพดปิ้งอย่างเงี้ย แม้กระทั่งว่าอะไรนะที่เขาเรียกที่เป็นอะไรนะข้าวโป่ง
นะฮะเมื่อท่านต้องการในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย ท่านต้องการเท่าไหร่ประสานมาเราจะได้ประสานทางสภ.และก็ทาง อำเภอทาง ท้องที่เรา
นามของฝาหลวงโซลูชั่นนะครับบริษัทที่จัดงานนี้ขึ้นมา ภายใต้ชื่องานช้างตกมันเฟสติวัลนะครับก็อยากจะฝากถึงแฟนๆ FC ศิลปินได้หลายท่านนะครับมาร่วมงานนี้ครั้งนี้เยอะๆซึ่งศิลปินที่เราคัดเลือกมานะครับล้วนแล้วแต่เป็นศิลปินชั้นนำของแนวหน้าของเมืองไทยคาดว่างานนี้นะครับเราจะสร้างความบันเทิงสร้างความสนุกสนานสร้างกิจกรรมให้เกิดขึ้นภายใต้บนพื้นที่นะครับมา500 กว่าไร่นะครับทั้งจุดกางเต็นท์ จุดกางเต็นท์ย้ำน้องๆว่านะครับย้ำคนที่จะมาเที่ยวนักท่องเที่ยวว่าอยู่ไม่ไกลนะครับเดินแค่ 50 เมตรนะครับก็ถึงจุดกางเต็นท์เรามีการบริการที่สมบูรณ์แบบทั้งห้องน้ำสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับในจุดนี้นะแล้วก็กิจกรรมภายในงานนะครับตั้งแต่เวลา 4 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืนโดยประมาณนะครับ พี่น้องนะครับที่ชื่นชอบในงาน festival นะครับทั่วประเทศไทยได้มาเที่ยวกบินทร์บุรีกบินทร์บุรีมีอะไรเยอะแยะนะครับแหล่งท่องเที่ยวนะครับวัฒนธรรมของบ้านเมืองนะครับเรื่องของวัดวาอารามก็ยังคงอยู่นะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่พักอาศัยนะครับภาพรวมของจังหวัดปราจีนก็ฝากไว้สำหรับช้างตกมัน festival เจอกันนะครับวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 24 นาฬิกานะครับหนองรีตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
กลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการเข้ามา
กลุ่มเป้าหมายนะครับน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปีเข้าฟรีนะครับแล้วก็กลุ่มเป้าหมายตรงนี้น่าจะเป็นน้องๆในเครือข่ายของอุตสาหกรรมนะครับที่เป็นพนักงานที่มา อยู่ในเขตปราจีนบุรีแล้วก็ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นน้องๆชาวทางใกล้ของฉะเชิงเทรานะครับสระแก้วนครนายกนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวโคราชอยุธยาสระบุรีมาร่วมกันเยอะๆงานนี้นะครับมาเที่ยวมาสร้างความสนุกสนานเรารับประกันว่าจะทำงานนี้ให้เราได้อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็นำภาพดีๆเก็บภาพดีๆไปไว้จารึกในนามของช้างตกมัน festival ครับผม
จุดประสงค์การที่หารายได้ในวันนี้ทำอะไร
หารายได้วันนี้นะครับส่วนหนึ่งครับรายได้ส่วนหนึ่งเรามอบให้นะครับจิตอาสาซึ่งจิตอาสา ป้องกันไฟป่าของทุกปีนะครับเครื่องไม้เครื่องมือยังขาดแคลนนะครับแล้วก็รวมไปถึง การผลักดันช้างป่าในเขตปราจีนบุรีที่ออกมาทำลายข้าวของพืชไร่ของพี่น้องชาวเกษตรกรทำร้ายพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับเราก็ให้จิตอาสามีการผลักดันช้างป่าเข้าสู่ที่เดิมนะครับต้องใช้งบประมาณจำนวนมากปีนี้ก็เลย รายได้ส่วนหนึ่งเราก็เลยมอบให้นะครับโดยมีการมอบต่อหน้าสื่อมวลชนในวันงานในวันที่ 1 ด้วยนะฮะ
ให้เน้นย้ำเรื่องการจองบัตรคืนครับ
อยากย้ำนิดหนึ่งครับวันนี้เริ่มปล่อยบัตรแล้วนะครับบัตรเดี่ยวนะฮะบัตรเดี่ยวในราคา 899 ถ้าน้องๆมีก๊วนมีแก๊งอยากจะนะครับยกก๊วนมาเที่ยวงานนี้ก็คือโปรช้างน้อยในราคา 3,200 นะครับ4ใบนะครับย้ำว่านะครับบัตรมีจำนวนจำกัดเริ่มปล่อยแล้ววันนี้นะครับ เราปล่อยแล้วนะครับก็ซื้อตั้งแต่เนิ่นๆนะครับบัตรมีจำนวนจำกัดนะครับแล้วเจอกันในงานครับผม
เห็นว่ามีโปรโมชั่นด้วยใครซื้อบัตรหนึ่งชุดเนี่ยนะฮะ
คืออย่างนี้ครับเรามีต้อนรับเรื่องของ Welcome Drink นะครับภายในงานนะครับเป็นโปรโมชั่นให้สำหรับงานนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมมากมายที่เราสรรสร้างขึ้นมาเพื่อให้น้องๆได้ถ่ายทอดนะครับ ในงานครั้งนี้นะครับเราก็พยายามอย่างต่อเนื่องจนถึงวันงานครับพี่ๆนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
เราจะซื้อบัตรได้ที่ไหนครับ
ตอนนี้ ทักไปที่แอด ช้างตกมันนะครับรายละเอียดตรงนั้นนะครับทักไปที่แอดนะครับเป็นเพื่อนเราที่แอดช้างตกมันนะครับเท่านี้นะครับเราก็จะได้บัตรสวยๆครับเราส่งบัตรถึงบ้านนะครับ ทีมงานเรานะครับพร้อมที่จะส่งบัตรให้ พี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงานนี้นะครับถึงบ้านนะครับหลังจากที่ท่านได้ ซื้อบัตรเรียบร้อยนะครับตามกติกาของผู้จัดงานนะครับ